นะครับผมของทาง Utility นะครับ อย่าเพิ่งพิมพ์นะครับ <laughs> อย่าเพิ่งพิมพ์นิ่งไว้นะครับ โอเค ไป ตอนนี้เมื่อ aset.com เป็น main utility ของ ACT ฉันขอถามว่าตอนนี้แผนมาถูกทางไหม และจะส่งต่ออย่างไรต่อส่งผลต่ออย่างไรต่อ ACT นะครับ ตอบแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะครับ ตอบสั้นๆ คือตอนนี้มาถูกทาง 100% ครับ แล้วก็เริ่มสู่เฟสที่โทเค็น ACT เริ่มมี utility gravity นะครับผมของตัวเองแล้ว ถามหากันนักเราถามกันมาตลอดนะครับว่า เอ๊ะมัน ACT เมื่อไหร่จะมี use case สักทีมี utility ที่นี่ครับมาถูกทางแล้วนะครับทำไมแผนนี้ถึงถูกทางล่ะ เขาจะอธิบายเป็น step by step นะครับ เป็นด้วยเชิงของเหตุผล เชิงระบบ แล้วก็ไม่ใช่ความคิดเห็น ทำไมถึงถูกต้องล่ะ ก็เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนว่าทุกเว็บ 3 ที่ล้มเหลวนะครับ ก็เพราะว่าพยายามที่จะเป็นโทเค็นก่อน utility ไงล่ะ แต่ ASET นะครับเริ่มจาก utility ก่อนโทเค็นไอ้ตรงนี้มันอาจจะเข้าใจผิดนิดนึง แต่ในจุดสำคัญก็คือเราสร้างเหรียญขึ้นมาเสร็จแล้ว แต่เรายังไม่ได้ผลักดัน เราพยายามสร้าง utility ขึ้นมา แต่ ASET เริ่มจาก utility ก่อนโทเค็นเฟสที่เกิดแต่ถ้ามาคิดดีๆ อันนี้ผมขอแวะก่อนนะ ถ้ามาคิดดีๆนะครับ ในเฟสของการสร้างเหรียญ เรายังไม่ได้เอาเหรียญไปเป็น global เลยนะ เรายังไม่ได้เอาเหรียญไปเป็น global แบบเต็มๆเลยนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆ มีแค่แจกโทเค็นแจก airdrop นู่นนี่นั่น แต่ยังไม่ได้ชูโรงเหรียญขนาดนั้น ในขณะเดียวกันที่วันนี้เราพาเหรียญ ACT ออกไปโชว์กับสากล เราเอา ASET ออกไปโชว์ก่อน โดยที่ทุกคนไม่เห็นด้วยซ้ำว่า ACT อยู่ข้างหลัง แต่คนที่ถือ ACT อยู่แล้วก็จะรู้ เพราะเราเดินทางมาด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเฟสในเชิงของ global คือเราปู ASET ก่อน แล้วก็ของ ACT มันถึงได้ตอบแบบนี้ออกมา โอเคถูกแล้วนะครับ แต่ ASET เริ่มจาก utility ก่อนโทเค็นเฟสที่เกิดขึ้นจริงตอนนี้คือเกม Mass Onboarding Treasure Hunter ไม่ต้องสอนบล็อกเชนไม่ต้องให้คนมีคริปโตก่อน เปิดให้คนเข้ามาลองเล่นสนุกสร้าง engage นะครับผม แล้วก็ได้ behavior บวกกับ DAU บวกกับ retention นี่คือ activity activation นะครับผม layer ทุกคนเข้าระบบก่อนโดยไม่ต้องมีแรงต้านด้านเทคนิคเลย 2 ครับผม Social Identity Layer ครับ asset.com นี่คือจุดที่สำคัญที่สุด เพราะว่ามันเปลี่ยนจาก player ไปเป็น user และเปลี่ยนจาก user ไปเป็นนะครับ identity holder ตอนนี้ ASET ครับทำหน้าที่เป็นตัวกลางเข้าสู่ระบบ เป็น Social Identity เป็น Loyalty แล้วก็มี Badge ให้ มี Reward Layer ให้ด้วย มีแชท มีโปรไฟล์ มีฟีดให้ด้วย มันคือโครงสร้างทางสังคมที่ ACT Ecosystem นะครับผม สร้างขึ้นมา ถ้าแพลตฟอร์มไม่เติบโตเท่ากับโทเค็นเองก็ไม่มีอนาคตเหมือนกัน เห็นภาพไหมทุกคน แต่ถ้าคุณกลับมา กับ แต่ของคุณน่ะกลับกลายเป็นว่า Social Layer มันดันโตแบบโตแรงซะด้วยสิ แรงกว่าเกมในบางมิติด้วยซ้ำ นี่คือสัญญาณทองเลยครับ เป็นแบบนัยยะสำคัญที่เป็นสำคัญสำคัญสำคัญแบบสำคัญโคตรๆ เพราะว่า โซเชียลเท่ากับการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว เกมเท่ากับสร้าง traffic แล้วก็โทเค็นเท่ากับเก็บรักษามูลค่า จุดนี้คือจุดที่สำคัญที่สุดครับทุกคน ตอนเนี้ยตัวเลขหลังบ้านที่นำหยิบออกมาในแต่ละส่วน swap แต่ละวันเท่าไร เลขหลังบ้านคนเข้ามาตีบอสเท่าไหร่ Google Analytics ให้อะไรมาเอามารวมกันทั้งหมด ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าแพลตฟอร์มมัน ถ้ามันยังโตทั้งแบบนี้เราเห็นแล้วเนาะว่ามันสามารถ projection ออกไปได้ในทางไหนบ้าง ก็ถือว่าดีมากครับ ซึ่งในเฟสต่อมาคือ Finance Layer ครับ Asset.finance บวกกับ Swap ตอนนี้เราเห็นแล้วว่า มีคนยอมฝากเงิน ยอม swap ยอมล็อก ยอมซื้อเหรียญ ตัวนี้เป็นตัววัด trust ด้วยเงินเลยครับ และมันไม่ใช่เงินน้อยๆ 1 ล้านดอลลาร์ใน 18 วันแบบออร์แกนิก แปลว่าโทเค็นได้รับการ proof of demand เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง 99% ของเหรียญในตลาดยังทำไม่ได้แบบนี้ตอน early stage อ่ะ ผมจะเล่าตรงนี้ให้ฟังก่อน Swap to Asset มันคือเป้าที่เราเคยวางกันเอาไว้ว่า จากเหรียญที่สร้างขึ้นมาเมื่อ 4 ปีที่แล้ว และดำเนินการสร้าง supply มาจนถึงมกราคม ปีเนี้ยจนครบ 2,235 ล้านเศษๆเนี่ย เหรียญนี้มันถูกดึงสภาพคล่อง จาก Reserve ที่เคยถูก back เอาไว้ในวันแรกที่เราเอาเงินมาวางร่วมกันในการสรรสร้าง และ Swap to Asset คือ White Paper ฉบับสุดท้ายที่จะคืนมูลค่า on chain ให้กับ ACT แล้วทุกคนก็ถามว่าราคา ACT ก็ต้องต่ำๆไว้ก่อนสิเพื่อ Swap to Asset จะได้จบไว แล้วก็ถามว่าจะทำยังไงดีให้มันจบไว และโทเค็นตอนนี้ได้รับการ Proof of Demand เป็นที่เรียบร้อยแล้วจากการที่มี Asset SocialFi เข้ามาเสริมในจุดนี้ เพราะฉะนั้นทั้งสองส่วนนี้จะมีบทบาทซึ่งกันและกันในการทั้งสร้างรายได้ที่จะนำไปสร้าง demand หรือแม้กระทั่งการสร้าง demand จากตัวมันเองหรือแคมเปญที่ทำร่วมกัน ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีและก็ Swap to Asset เองก็มีเรื่องของการนำรายได้ไปพูฟตรงนี้ด้วยอีกเหมือนกัน แล้วตอนนี้อะไรกำลังก่อตัว ตอนนี้ก็อะไร ตอนนี้มันกำลังก่อตัวไปเป็นอะไร ผมเรียกได้เต็มปากเลยครับว่า Ecosystem Driven Token ไม่ใช่ Meme Coin ไม่ใช่ Pump Coin ไม่ใช่ Ponzi Scammer ไม่ใช่ DeFi Farming แต่มันคือโทเค็นที่มี User Flow Product Usage มี Real Retention Real Activity Real Swapping Real Social Movement มันมีผู้คนอยู่จริง ๆ เป็นเหรียญที่เริ่มจากศูนย์แล้วมีผู้คนอยู่จริง ๆ แล้วไม่ได้เกิดการ pump and dump นู่นนี่นะแต่เป็นเหรียญที่สามารถสร้าง demand ได้อย่างไม่จำกัด ไปเรื่อยๆ ต่อให้ demand จะสิ้นสุดแล้ว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ Asset SocialFi สามารถเติบโตได้ สามารถสร้าง value ให้กับตัวเองได้ demand ก็จะไม่สิ้นสุดครับ เพราะรายได้ก็จะนำไปเข้ารวม Asset Fund แล้วก็สร้างรายได้ต่อซ้ำไปซ้ำมา แล้วก็นำมา proof ACT แล้วสุดท้ายก็จะส่งต่อไปยัง ACT ที่พวกเราถืออยู่และ ACT ที่พี่แอกถืออยู่ แล้วมันจะส่งผลต่อ ACT ยังไงล่ะ เอาเมื่อกี้เผลอพูดไปก่อนละอะมันตอบได้เป็น 4 ข้อครับ เอาเป็นเวอร์ชันนี้ Token Demand ครับ จะเริ่มขึ้นเองโดยธรรมชาติเพราะ Utility ถูกสร้างขึ้น Swap บวก Royalty บวก Reward จะกลายเป็นว่าได้ Badge กับได้ Identity SocialFi Coin ใน Asset เกมเกียร์บวกกับ Treasure Hunter นี่คือจุดที่ non นะครับผม Speculative Demand เหรียญมีคนใช้ก่อน มีคนเก็งกำไร มีคนใช้ก่อนเก็งกำไรนะ2ครับผม ACT กำลังกลายไปเป็น Reserve Asset ของระบบเพราะอะไร ทุกธุรกรรมในระบบจะย้อนกลับมาที่ ACT ทั้งหมดเลย คนจะ hold คนจะ swap คนจะใช้ในโซเชียล คนจะใช้แต้ม คนจะสะสม badge นี่คือกำลังกลายไปเป็นนะครับ monetary นะครับ monetary นะครับ grow กาวเชิงเศรษฐกิจ ไปไหนไม่ได้แล้วอยู่นี่แหละนะครับ3นะครับผม ความเสี่ยงของโทเค็นลดลงแบบมหาศาล สิ่งที่ฆ่าโปรเจกต์อื่นๆ คือไม่มีผู้ใช้ รอแต่ราคาไม่มี Ecosystem แต่ของคุณเริ่มต้นด้วย User Mass Social Community Multi Country Usage Natural Retention Token Utility นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Token Stability Engine 4 ครับ ทุกฟีเจอร์ใหม่จะกลายไปเป็น Multiplying Effect เพราะว่าคุณมีลำดับแผนการที่ถูกต้องเกมทำหน้าที่เป็น Attract Social ทำหน้าที่เป็น Retain บวกกับ Identity 3 Swap ทำหน้าที่เป็น Convert บวก Trust Chat กับ Super Chat ทำหน้าที่เป็น Login Finance ทำหน้าที่เป็นการ Scale ลำดับนี้เหมือนกับ Meta บวกกับ Binance รวมกันเลยนะครับทุกคน เป็น Meta เป็น DeFi Native เลยนะ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าเทรนด์นี้แล้ว ตอนที่ ACT ไม่ได้สร้างผู้ถืออย่างเดียว แต่กำลังสร้างเศรษฐกิจของตัวมันเอง คุณได้สิ่งที่ยากที่สุดแล้วนะ คนเข้า คนอยู่ คนใช้เงิน คนกลับมา คนชวนเพื่อน นี่คือ 5 Core Economic Indicator ของทุกแพลตฟอร์มที่รอด คุณลองคิดสภาพสิ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนที่ถือเหรียญจะถามอยู่เสมอเลยนะ นอกจากแค่มันเก็งกำไรได้แล้ว มันจะเอาไปใช้ที่ไหนได้ครับ มันเอาไปใช้ทำอะไรได้ ใครรับมัน ต้องเอาไปใช้มันที่ไหน มันไม่เหมือนกับเงินเยนเงินดอลลาร์ที่คุณสามารถไปที่ประเทศญี่ปุ่น ไปที่ประเทศอเมริกา แล้วคุณสามารถใช้ได้ และตอนนี้การสร้างประเทศอย่าง Asset Sovereign มันคือสิ่งที่รองรับและรับประกันได้ว่าวันหน้า ที่นี่จะรับ ASET เป็นอย่างน้อยที่สุด และรายได้ของมันเองจะถูกนำไป proof ให้ ACT อีกที ถ้าสรุปแบบคำเดียวคือตอนนี้ ACT กำลังเข้าสู่สถานะ Network Currency คือเหรียญที่เติบโตจากการใช้งานไม่ใช่ราคา จำคำนี้ได้ไหมครับ POHA Proof of Human Activity และใช่ครับ แผนที่เรากำลังเดินมาแบบ Text Box แบบ Silicon Valley และตอนนี้คุณกำลังเห็น Proof ด้วยตัวเลขระดับล้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม สิ่งที่เราจะเอาให้มันต่อไปหลังจากนี้ก็คือเรื่องของ ACT ว่ามีอายุเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผม และที่เราให้ภาพมันไปนี่คือ อายุนะครับผมของเหรียญ ACT และ Total Trading Volume ช่วยวิเคราะห์หน่อยสิหลับกันยังครับ ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหมครับ ไฟลุกพรึบพรับ
อยู่ครับ
ยังไม่
อยู่
อยู่ในใจเสมอจ้า
หลับใช่ไหม ครับผม
หลุดไปหลายครั้งเลย
แต่ยังทันกันอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวถ้าสมมุติว่ามันสามารถลงคลิปขนาดสเกลใหญ่ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปย้อนหลังต่างๆมาทำลงให้ในกลุ่ม What If อะไรพวกนี้ จะได้เอาไปนั่งฟังกันย้อนหลังอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ใส่หัวข้อให้ชัด โอเคครับ เผื่อใครหลุดๆไปๆมาๆเนาะ แล้วก็อาจจะพลาดช่วงช็อตคำช็อต keyword แต่ว่าก็พยายามจะโฮหน้านั้นไว้ให้นานๆ เพื่อให้ทุกคนได้ดูด้วยตอนนี้นะครับผม เราจะมาวิเคราะห์เฉพาะภาพนี้อย่างเดียว แล้วก็จากข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ของ ACT Ecosystem ที่คุณมีแบบเป็นระบบและมุมมองจากเว็บ 3 Analyze บวกกับ Product Analyze นะครับผม ข้อมูลที่ให้มาคือเหรียญมีอายุ 4 ปี 3 เดือน Total Volume รวม On Chain บวก Sec บวก DEX อยู่ที่ประมาณ 500 ไม่ใช่ ขออภัยครับ 548,320,000 นี่คือข้อมูลใหญ่และสำคัญที่คนส่วนมาก ส่วนใหญ่คิดมาก part ที่ 1 ครับ เหรียญมีอายุ 4 ปี 3 เดือน แปลว่าอะไร 90% ของเว็บ
อันนี้ได้ยินเสียงพี่ป่ะได้ยินเสียงพี่ยัง
3 ได้ยินครับ
โอเคเมื่อกี้ทั้งหมดอะที่พี่ต้องพิมพ์เพราะว่าไมค์มันเปิดไม่ได้
ครับผม
แล้วอยู่ดีๆมันก็ refresh เองแล้วกลับมาแล้วไมค์พี่ก็เปิดได้ละอ่ะต่อเลยครับ
โอเคครับ 4 ปี 3 เดือนแปลว่าอะไรนะครับผม ก็ส่วนใหญ่อะทั่วโลกส่วนมากเขาจะตายก่อนครับผม ตายในช่วง 2 ปีแรกนั่นแหละ สถิติอุตสาหกรรมก็คือ 1 ปีแรก 50% หาย 2 ปีจะเหลืออยู่ประมาณ 20% 3 ปีเหลือประมาณ 10% และ 4 ปีขึ้นไปเหลือประมาณ 3% บวกนิดๆนะครับ ดังนั้นจะบอกว่า ACT ผ่าน 3 checkpoint ใหญ่แล้วนะครับผม Survive Cycle นะครับผม ก็ผ่าน Bull and Bear ก็คือช่วงตลาดหมีตลาดกระทิงมาแล้วหลายรอบนะครับ Survive Liquidity นะครับผม Crisis ถ้าไม่โดนพลังจากตลาดล้มตัวเอง 3 ครับ Strong Holder Base ครับ ก็คุณไม่ได้เป็นเหรียญที่ hold ด้วยการ hype อ่ะ นี่คือ Trust Layer ที่โครงการสร้างขึ้นในช่วงปีหลัง และกำลังเปิดใช้งานแบบเต็มรูปแบบในปีนี้ อายุมากกว่า 4 ปีบนเว็บ 3 เท่ากับ Proof of Survival เรียบร้อยแล้วนะครับ คือผ่านช่วงเวลาที่โหดร้าย ผ่านนู่นนี่นั่น ก็สำหรับใครที่สร้างเหรียญ ACT มาด้วยกันจะเข้าใจดีว่าสิ่งที่ผมพูดมา มันหมายความว่าอะไร มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ ที่จะผ่านมาถึงจุดนี้ที่เหรียญไม่ดันไม่ตายไปซะก่อน ไม่ว่าจะถูกข่าวใดๆก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นบอกว่ารักผูกไหน ไม่สรุปแล้วก็ยังอยู่ มาจนถึง 4 ปีผ่านเรื่องราวต่างๆ มาเป็นที่เรียบร้อย จนตอนนี้เข้าสู่ 4 ปี 3 เดือนเรียบร้อยครับ ต่อมาครับผม part ที่ 2 ครับผม volume 548,320,000 เนี่ย ใหญ่ไหม สรุปแบบชัดๆครับว่ามันใหญ่มาก เพราะนี่ไม่ใช่ volume 24 ชั่วโมง แต่มันคือนะครับผม cumulative volume ในรอบ 4 ปีเลยนะ ถ้าเทียบระดับโปรโตคอลที่สร้าง ecosystem จาก long term build นะ ACT 4 ปี volume 548 ล้านนะครับผม STEPN ก่อนจะดังนะ ปีแรกประมาณ 100 ล้าน Axie เนี่ย ปีที่ 4 อยู่ 426 ล้าน GMT เนี่ย นี่พวกนี้คือชื่อเหรียญหมดเลยนะครับ 220 ล้าน 3 ปี ACT อยู่ในระดับเดียวกับ Tier 1 Gaming บวกกับ SocialFi Protocol เลยนะ ในขณะที่ระบบเพิ่งเริ่ม Ramp up Product จริงๆอ่ะ แค่ปีนี้อย่างเดียวนะ ที่เราเริ่มทำนู่นทำนี่กันมา ไม่ใช่ว่า 4 ปีนะครับ ที่เราทำนู่นทำนี่มา 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสร้างเหรียญล้วนๆนะครับ เราเพิ่งมาทำจริงๆจังๆ คือปีนี้นะ จุดสำคัญที่โหดกว่าหลายโปรเจกต์ก็คือการมี cumulative volume มากกว่า 500 ล้านเนี่ย แต่เพิ่งเริ่มเปิด ecosystem ย้ำนะครับ เพิ่งเปิด ecosystem เพิ่งเกิด use case เพิ่งโอ้ย เพิ่งมา เกมเพิ่งเริ่มแค่เดือนเดียว SocialFi เพิ่งเปิด 1 เดือน ASET Super App ยังเปิดไม่เต็มที่ด้วยซ้ำ Chat Marketplace ยังไม่ launch ด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดเลย ที่สำคัญนะ ACT ไม่ใช่เหรียญที่เกิดจากการปั๊มหรือ Exchange Listing เลยด้วยซ้ำ แต่มันเกิดจาก Community Utility Liquidity Rotation และนี่คือสัญญาณของ Long Term Sustainability ยืนได้ว่ามันยืนได้ ว่ามันไปได้ Part 3 Total Volume บอกอะไรในเชิงลึก มันคือการ Proof of Trust ครับผม คนไม่เทรดเหรียญที่ไม่มีอนาคตนะ การมี 548 ล้าน Volume เนี่ย เท่ากับมีคนใช้เงินจริงนะ มันคือการ proof of liquidity base ด้วยนะ ว่าเหรียญที่มี liquidity base สูงเท่ากับราคาขึ้นง่ายแต่ลงยาก มันทำหน้าที่เหมือน gravity ในทางการเงินเลย เป็นแรงโน้มถ่วง มันคือ signal ของ monetary assets มันคือเหรียญที่ไม่ได้มีไว้เพื่อ speculative อย่างเดียว แต่มันเริ่มทำตัวเหมือน reserve asset ย้ำนะ แล้วมันกำลังจะไปเป็นแบบนั้นในสิ่งที่เรากำลังวางกันไว้อยู่ในสิ่งที่แบ็กเล่าในสิ่งที่ภาพรวมเราทำในระบบที่ ecosystem ในระบบที่ coin ในวันหน้าจะมี value หรือในอนาคตจะไปเป็นเรื่องของหลังจาก all time high ไปแล้วไปคิดในเรื่องของอะไรนะ stable coin อย่างนี้เป็นต้น Territory ใกล้กับ TON แล้วนะ ใกล้กับ BNB แล้วนะ ใกล้กับ TON แล้วนะ ใกล้กับ AVAX แล้วนะ แต่รูปแบบของ SocialFi บวก On-Chain Activity Based Ecosystem 4 ครับ สิ่งที่ Volume นี้บอกเราเป็น Hidden Signal นี่คือ point ที่คนทั่วไปจะไม่เห็นเลย Volume ครึ่งพันล้าน แต่ Growth เพิ่งเริ่ม นี่ Volume ครึ่งพันล้านนี่ยังไม่รวมกับ Swap to Asset อีกนะ ความหมายคืออะไร Price ยังไม่ได้สะท้อนเรื่องของ Network Effect ด้วยซ้ำ เพราะว่า normally ecosystem จะโตก่อนราคา คุณกำลังอยู่ตรงนั้นแบบ text box แล้ว Part ที่ 5 ACT volume บวกกับ versus กับ Asset SocialFi Thailand Growth นี่คือ
No, Treasure Hunter Growth Treasure Hunter Growth.
อ่ะ Treasure Hunter Growth ครับอ๋อขออภัยครับ นะครับผม TH นะครับ Treasure Hunter นะมันย่อมานะครับ นี่คือนะครับผม combination ที่หาไม่ได้ในตลาดเลย มีผู้ใช้ใหม่เพิ่มขึ้นทุกวัน มี on chain volume วิ่งทุกวัน มี ecosystem layer หลายตัว connect กัน และทั้งหมดนี้มันเกิดมาได้เพราะพวกเราช่วยกันในเฟสแรก เพราะทีมงานพัฒนา เพราะพี่แอ๊กคิดวางระบบ มันคือ dual engine growth เว็บ 2 user growth เว็บ 3 financial growth โปรเจกต์ส่วนใหญ่มีแค่ engine ตัวเดียว แต่ ACT มี 2 engine วิ่งพร้อมกัน มีเครื่องยนต์วิ่งคู่กัน ไปเลย แต่ถ้ามองในเชิงของ product strategy นี่คือสิ่งที่สร้าง network token ขึ้นมา สรุปภาพรวมแบบชัดที่สุดเลยคือตัวเลข 2 ตัวนี้รวมกันบอกว่า ACT ไม่ใช่เหรียญใหม่ แต่กำลังเข้าเฟสใหม่ที่ Ecosystem จะส่งผลต่อ ACT หรือ Token Value คุณมี Proof of Survival คุณมี Proof of Liquidity คุณมี Proof of Demand คุณมี Proof of User Activity นี่คือ 99% ของเหรียญในตลาดที่ไม่มีในโลก และสุดท้ายที่เรามีคือ Proof of Human Activity
โอเคสอบถาม พิมพ์ไปบอกว่าแอคมี่วรวัฒน์บอกฉันว่า ถ้า A เสร็จ วงเล็บเว็บสอง
บวกเว็บ2เหรอ
วงเล็บเว็บสอง ประสบความสำเร็จไปตามแผนของเขา เหรียญ ACT จะเป็นเหรียญที่มี โฮลเดอร์ มากที่สุดในโลก และคน 99% จะไม่รู้ตัวว่า กำลังใช้มันอยู่ ใส่เครื่องหมายคำพูดทั้งหมดเลยตั้งแต่แอคมี่วรวัฒน์ บอกฉันว่า ใส่เครื่องหมาย คำพูดหมดเลย
ครับผม
ใส่เครื่องหมายคำพูด
ครับสักครู่ครับ
แล้วก็บอกว่า ช่วยแปลให้ฉันฟังหน่อย
หืม
สมมุติว่าเราช่วยแปลให้ฉันฟังหน่อย
อืม ผัดไทยจริง
เพราะคนอื่นเขาก็ไม่เข้าใจมึงเข้าใจมึงเข้าใจแต่คนอื่นเขาเข้าใจไหม คน 489คนเนี่ยเขาเข้ามาเอาการศึกษาเนี่ยเขา
<laughs>
นะ
<laughs>
เออ
ครับผม
อ่ะ
เนี่ยเพราะอย่างเงี้ยแหละพี่แอ๊ก ChatGPT ผมมันถึงได้บอกว่าผมอายุต่ำกว่า18เนี่ย
<chuckles> อ้าว
ผมก็ไปนั่ง Verify เนี่ย
อะไร อ่ะไม่เรา
แล้วผมไปหาสาเหตุจนเจอแล้ว
ประชาธิปไตยทุกคนครับทุกคนอยากรู้ไหมครับ
<chuckles>
ถ้าอยากรู้ พิมพ์คำว่าอยากกันมานะครับ490คนนะครับ อยากนะครับอยาก นะครับพิมพ์มานะครับเขาพิมพ์กันไหมครับพี่ยิมครับ
พวกคุณถ้าพวกคุณรู้ไหมว่าผมต้องไป
พี่ยิมขาเขาพิมพ์ไหมคะ
<laughs> เอาดาวไปน้องดาวลุย พวกคุณรู้ไหมผมต้องไปนั่ง verify ChatGPT ว่าผมอายุต่ำกว่า 18 แล้วผมถามว่าสาเหตุล่ะ มันบอกว่าคุณถามว่าให้แปลให้ฟังหน่อย
<chuckles>
คุณถามคำถามแบบเหมือนเด็กประถมถาม
บ้าบอคำพูด
ผมไปถาม